ันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงสุพรรณอีกรอบหนึ่งนะครับแต่วันนี้เรามาที่ศรีประจันนะฮะมาพบกับชาวนาอีกท่านหนึ่งนะครับที่ประสบผลสําเร็จจากการใช้พิพันโฟทีครับเรามาพบเขาเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านครับนายบุญมากศรีศักดาครับชื่อเล่นชื่อเปียครับพี่เปียนะฮะอยู่ที่อําเภอศรีประจันรครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก่อนที่พี่เปียจะรู้จักโฟทีเนี่ยพี่เปียรํานาข้าวมาเมื่อก่อนนี้ที่ประสบปัญหาอะไรบ้างครับก็มีเรื่องการขาดทุนครับต้นทุนสูงใช้ยาฆ่าแมลงใช้ปุ๋ยเยอะก่อนที่จะใช้โฟทีพี่ได้ข้าวเยอะไหมก็15้าไร่ได้13ตันครับ13ตันครับผมแต่ใช้ปุ๋ยกับเคมีเยอะมากครับใช้ปุ๋ยเคมีเยอะเลยครับผมกี่ลูกกี่ลูกใช้21่ลูกครับ21ลูกครับผมนี่คือวานกี่ครั้งฮะสครั้งครับ ก็เท่ากับวันคอยทีละเจ็ดครั้งทีละทีละเจ็ดลูกใช่ครับเจ็ดลูกเจ็ดลูกเจ็ดลูกครับวันตั้งยี่สิบเอ็ดลูกได้ข้าวถึงสิบสามตันสิบสามตันครับยังไม่ล้นนาเนาะยังไม่ล้นครับแล้วเคมีข้าวแมลงอ่ะใช้เคมีถึงห้าครั้งครับชีวห้าครั้งเนี่ยครับผมโอ้โหต้นทุนมหาศาลเลยนะครับสายพันธุ์ข้าวก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาลใช่ครับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลครับแล้วรอบที่แล้วใช้พันธุ์อะไรรอบที่แล้วใช้พันธุ์แปดหนึ่งครับ ครับผมรอบนี้ใช้กอขอสี่หนึ่งใช้สี่หนึ่งนะครับผมตอนที่เจอโฟทีครั้งแรกเป็นไงครับก็ไม่มั่นใจนะครับเห็นใช่ครับเห็นซองเล็กนิดเดียวครับประทับใจอะไรกับโฟทีเนี้ยก็ใช้แล้วดีครับต้นต้นแก่งใบแข็งเขียวครับผลผลิตเกินคาดเกินคาดขนาดไหนครับ หลังจากได้ใช้โฟทีฉีดโฟทีตัวนี้ไปอสองซองใช้ไปสองซองนะครับ15บไร่ครับผมได้ข้าว18.70ตันครับสิบแปดโอ้สิตันกว่าครับผมแล้วก็ลดปุ๋ยไป1ครั้งครับลดปุ๋ยไป1ครั้งครับผมเจ็ดลูกเจ็ดลูกยาฆ่าแมลงอ่ะยาฆ่าแมลงลดไป2ครั้งครับโอ้โหลดปุ๋ยลดยาครับผมแต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น ห้ตันกว่าเพิ่มจาก13เป็น18ตันกว่าครับผมปุ๋ยก็ลดยาฆ่า<ด>มแมลงก็ลดครับผมผลผลิตดีขึ้นเอา้าจริงๆรแล้วผลผลิตน่าจะลดนะปุ๋ยก็ลดยาก็ลดผลผลิตดีมากเลยครับดีมากครับผมให้คะแนนเท่าไหร่ครับดีมากถ้าร้อยคะแนนเต็มเนี่ยให,ให้เต็มร้อยเลยครับให้เต็มร้อยเลย พี่เปียฝากอะไรบอกเกษตรกรที่น้องชาวนาทั่วประเทศบ้างครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ทดลองใช้โพทีครับของเขาดีจริงๆครับเยี่ยมครับโอ้โหขอบคุณครับพี่เปียครับวันนี้ทางทีมงานขอบคุณพี่เปียมากครับขอบคุครับวันนี้ลาผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเรามาดูว่าเที่ยวหน้าเราอะไปที่ไหนกันสวัสดีครับ